Accord พร้อมชุดแต่งรอบคันคันนี้สวยๆเลย และมีราคาโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยเฉพาะในคลิปนี้นะครับ กดติดตามและดูคลิปให้จบนะครับ จะได้รู้ว่าทำยังไงถึงจะได้ราคาพิเศษคันนี้ไป และถ้าอยากได้คันนี้ผ่อน 9,000 ผมทำให้ได้นะครับ กดติดตามและดูคลิปให้จบครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับการรีวิวรถสวยๆกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมไนท์นะครับ เราอยู่ที่กรุงเทพราชพฤกษ์ตลิ่งชันนะครับ Regent Home Car ของเรานะครับ อยู่ใกล้ๆบริเวณ BTS บางหว้านะครับ MRT ไฟฉายได้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถเข้าไปดูรถได้ที่นี่ทุกเวลานะครับ ก็วันนี้นะครับผมพามาดูรถคันนี้นะครับ ก็เป็นน้อง Accord นั่นเองนะครับ แต่ว่าวันนี้นะมีราคาพิเศษให้ เฉพาะท่านที่ดูคลิปจนจบก็จะทราบเลยนะครับ ว่าคันนี้มีราคาพิเศษ และมียอดผ่อนพิเศษให้ด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าใครสนใจนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้หน่อยกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วกดไลค์ให้หน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับคุณผู้ชมนะครับก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนั่นเองนะครับรถสวยๆมีให้เยอะแยะมากมายที่ Regent Home Car เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะคันนี้เลยคุณผู้ชมกับ Honda Accord ตัว 1.5 Turbo EL ปี 2019 นั่นเองนะครับคันนี้อย่างที่สังเกตเห็นเลยน้องไม่ใช่ Accord ธรรมดานะครับน้องเป็น Accord ที่มีชุดแต่งให้รอบคันแล้วนั่นเองนะครับกับโฉมหน้าตัว Gen 10 นะคุณผู้ชมนะครับเป็นตัวเครื่อง 1,500 Turbo EL นะครับก็แน่นอนแรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้านะครับอยู่ที่ 5,500 รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดอยู่ที่ 243 นิวตันเมตรเนาะตัวนี้ก็เป็นตัวที่ประหยัดน้ำมันกว่าพวกเครื่อง 2004 นะครับและให้อัตราเร่งแล้วก็ขุมพลังที่มากกว่าเครื่อง 2004 นะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันกว่าด้วยนะครับอัตรากินน้ำมันของเขาจะอยู่ที่เฉลี่ยอยู่ที่ 16 กิโลเมตรต่อลิตรนะขึ้นอยู่กับการขับขี่และสภาพการจราจรเนาะ มาดูโฉมหน้ากันดีกว่านะครับกับเจ้า Accord นะไฟหน้า LED นะครับแล้วก็มีไฟ Daylight มาด้วยนะครับไฟ LED แบบ Multi Reflector เนาะตัวนี้แล้วก็กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมพร้อมกับโลโก้ Honda สีโครเมียมนะสวยมากคันนี้พร้อมกับไฟตัดหมอกแบบสปอตไลท์นะก็เป็น LED เช่นกัน พอมีสเกิร์ตแล้วเขาดูหล่อขึ้นเยอะเลยนะครับคันนี้นะครับกับกระจังด้านหน้าแบบนี้ มันรองรับกันได้อย่างลงตัวเลยเนาะคันนี้สีบรอนซ์เงินนะคุณผู้ชมสวยมากจริงๆนะครับดีไซน์เขาออกมาโฉบเฉี่ยวดูทันสมัยมากนะครับถ้าใครได้ขับนะผมบอกเลยว่าราคาป้ายแดงเขาก็แอบแรงอยู่นะราคาป้ายแดงเขาตอนเขาเปิดตัวอยู่ที่ 1,445,000 นะครับตอนนั้นเนาะราคาอยู่ประมาณนี้เลย แต่พอมาเป็นรถมือสองคุณภาพไม่ได้ drop เลยนะครับและคันนี้เราคัดเข้ามาหายากมากสภาพสวยๆรับประกันทุกอย่างเลยนะคันนี้โฉมหน้าไปแล้วเรามาดูกันต่อนะครับที่ด้านข้างของตัวรถครับนั่นเองนะครับตัวนี้จะได้เป็นตัวซีรีส์ยางอยู่ที่ 225 50 R17 ได้ยาง Dunlop ไปเลยนะครับเราไม่ได้เอายางธรรมดาให้นะอันนี้เราเปลี่ยนเป็นยาง Dunlop ให้แล้วด้วยนะครับตัวนี้ก็จะได้แม็ก 17 นิ้วเป็นสี two-tone ของเดิมของเขานะครับรองรับกับตัวรถได้ดีมากนะ เข้ากับตัวรถมากเลยแล้วก็เข้ากับตัวสเกิร์ตมากตัวนี้สวยมากเลยนะครับยางดียังใช้ได้อีกยาวนะเป็นยางปีใหม่แล้วด้วยนั่นเองนะครับยาง Dunlop ด้วยนะ รับประกันสวยๆเลยคันนี้อ่ะถัดมาที่ตัวด้านบนกันบ้างนะครับ จะเป็นตัว กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็มีตัว Honda Lane Watch นั่นเองนะครับ Honda Lane Watch เขาจะไม่ได้อยู่ด้านล่างเนาะเขาจะซ่อนอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็มีกันทรงกันสาดให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับของทาง Accord นั่นเองนะครับ ก็ในส่วนของตัวรถจะมีในส่วนของเขาที่เรียกว่า Smart Entry ตัวนี้จะเป็นที่จับประตูแบบโครเมียม มี Smart Entry นะครับสามารถเปิดปิดประตูรถล็อกรถจากได้ทั้ง 2 ฝั่งทั้งฝั่งข้างคนขับ และทั้งฝั่งคนขับนะครับ สามารถล็อกได้บางคันจะทำได้ที่ฝั่งคนขับคันเดียวนะอย่างเช่นพวก Camry Camry จะทำได้ที่ฝั่งคนขับ อันนี้จะทำได้ 2 ฝั่งนะครับ ก็เรียกได้ว่าเปิดได้ทั้ง 2 ฝั่งเลยนะครับ ด้านข้างมีสเกิร์ตนะคุณผู้ชม มีเหมือนจะมีโครเมียมตัดด้วยนะ สวยมาก คันนี้ เท่มากครับ โดดเด่นกว่า Accord คันอื่นบนท้องถนนแน่นอน ผมรับประกันเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นฝาถังน้ำมัน เปิดได้เลยตรงนี้นะครับ รองรับ E85 E20 นะ ตัวนี้ก็เติมประหยัดน้ำมันได้เลยนะครับ 91 ได้นะครับ แน่นอน E20 E85 ได้ด้วย ประหยัดน้ำมันเช่นกันนะครับอ่ะมาด้านหลังกัน มองด้านหลังนี่คือมีเสน่ห์มาก ด้านหน้าว่าเขามีเสน่ห์แล้วคุณผู้ชม ด้านหลังเขาก็มีเสน่ห์ไม่แพ้กันนะครับ กับไฟท้ายสไตล์เขานะครับ ที่เป็นสีแดงทั้งบนล่างแบบนี้ แล้วก็สัญลักษณ์คำว่า Accord นะครับสวยมากนะคันนี้ นะโฉม Gen 10 ผมว่ามีเสน่ห์มาก ขับได้อีกเป็น 10 ปีคุณผู้ชม ด้านท้ายมีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร แล้วก็ดูดีมากเลยนะครับ พร้อมกับสเกิร์ตท่อคู่ สวยมากคุณผู้ชมคันนี้ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่า รถคันนี้จะราคาเพียงแค่700,000กว่าๆนะครับ เพราะว่าป้ายแดง1.4 ล้านคุณผู้ชมมาซื้อผมนี่หายไปเกือบ 50%แต่คุณผู้ชมได้รถสภาพไม่ต่างจากมือหนึ่งเลยนะครับอ่ะนี่กล้องถอยนะ กล้องถอยเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้ ส่วนด้านท้ายของเขาจะเป็นแบบนี้เลยกว้างขวางมากนะครับ ถุงก๊อฟใส่ได้กระเป๋าสัมภาระใส่ได้หลายใบเลยประมาณ 3 ใบได้นะครับ ก็ ความกว้างนี่คือ จะไปช้อปปิ้งใส่ลังขนมลังนม หรือว่าจะเป็นพวก ของชงของใช้ในบ้านนะครับไปแมคโครไปโลตัสซื้อของได้เยอะนะไม่จำเป็นต้องเป็นรถ 5 ประตูก็ได้ท้ายกว้างๆนะครับสำหรับรถ D segment แบบนี้นั่นเองนะครับ ฉนวนเดิมทุกอย่างเดิมนะครับ เดิมหมดเลยนะ มีช่องที่สามารถ เปิดเข้ามาหยิบของจากด้านในได้นั่นเองนะครับ นี่อุปกรณ์มาดูในส่วนของอุปกรณ์กันบ้าง คุณผู้ชม อ่ะอุปกรณ์นะครับ ก็มียางอะไหล่แม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อครบครันนะครับ แล้วก็ให้ดูตรงพวก ซีลด้านในนะครับ สีเดียวกันเสมอกันนะครับ ว่ารับประกันเลยคันนี้ไม่เคยมีการเปลี่ยนด้านใน หรือว่าทำสีด้านในมานะครับ ไม่เคยมีการติดตั้งกงติดตั้งแก๊สหรือว่า มีการปรับเปลี่ยนตัวถังนะครับด้านในสภาพเดิมสีเดิมนะครับรับประกันเลยคันนี้ไม่เคยเจออุบัติเหตุมานะครับแล้วก็ทาง Regent Home Car ของเรานะครับรับประกันในส่วนของตัวเครื่องและเกียร์ให้ด้วยนะครับสูงสุด 2 ปี แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนให้เลย 1 ปีเต็มนะครับแล้วก็รับประกันเลยนะครับว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกรอใหม่ มีเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ Honda Accord สวยๆเลยนะครับผมรับประกันให้เลย ฝาท้ายด้านบนเม็ดอาร์คยังอยู่เลยนะตรงนี้พร้อมกับฉนวนที่แนบสนิทชิดตัวรถ สวยผมบอกเลยคันนี้เดิมแท้โรงงานนะคุณผู้ชมใครอยากได้รถดีๆสักคันไปใช้นะครับในราคาที่หายจากป้ายแดงไปเกือบ 50% ได้เลยนะครับนอกจากดูด้านหลังแล้วนะมาด้านข้างกันสักนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมผมสามารถทำให้คุณผู้ชมดูได้เพื่อความมั่นใจเลยก็คือเม็ดอาร์คตัวรถนั่นเองนะครับอ่ะผมให้ดูฝั่งนี้แล้วกันเม็ดอาร์คสวยคมนะคุณผู้ชมเนี่ยให้ดูฝั่งนี้ไปด้วยเลยนะเม็ดอาร์คสวยคมนะครับคมเดิมแท้โรงงานล่องแซนด์วิชเรียงเป็นชั้นเลยนะครับให้ดูก้มนิดนึง นี่ เรียงเป็นชั้นอย่างนี้เลยนะครับสวยเดิมนะครับว่าไม่มีการเจออุบัติเหตุด้านท้ายด้านข้างนะครับรับประกันคุณผู้ชมสามารถพาช่างที่ไว้ใจมาดูรถที่เราได้นะครับแล้วทางเราก็มีผลตรวจยืนยันให้เลยนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ ฝั่งนี้เดี๋ยวขึ้นผลตรวจให้ฝั่งนี้แล้วกันนะครับนะครับก็ผลตรวจเราก็จะมีให้หลากหลายหน้าเลยก็จะขึ้นได้เลยว่าตรวจกี่จุดเขียวกี่จุดนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบอะไรบ้างคุณผู้ชมสามารถดูได้เลยขอดูได้ที่ พนักงานและทีมงานของเราได้เลยนะครับอ่ะดูด้านหลังและผมเปิดให้อีกด้านหนึ่งก็คือด้านหน้านะครับในส่วนของด้านหน้าก็เช่นกันนะคันนี้เราสตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะจะสังเกตเลยว่าเสียงรถเงียบมากนะครับนี่นะ เม็ดอาร์คเดิมแท้โรงงานนะสวยคมเดิมนะครับรับประกันเลยนะคุณผู้ชมคันนี้ เดิมๆและประหยัดจากป้ายแดงไปเกือบ 50% คุณผู้ชมในราคาที่ผมบอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมดูนะดูคลิปนี้ให้จบคุณผู้ชมตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับรับประกันนะครับถ้า ใจร้อนอยากทราบช่องทางการติดต่อแล้วดูมาครึ่งคลิป เด้งขึ้นมาครับช่องทางการติดต่อนะครับ @YT Legend หรือจะโทรเบอร์10หลักก็ได้ 0894588661 ครับคุณผู้ชมติดต่อมาได้ตลอดนะครับขอรายละเอียดผลตรวจส่งให้ได้หมดในทางออนไลน์แล้วก็นัดเข้ามาได้ที่โชว์รูมเลยนะครับราชพฤกษ์ตลิ่งชันกรุงเทพ Regent Home Car รถสวยที่ไม่ใช่แค่รถมือสองครับเพราะเราคัดเข้ามาทุกคันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันคุณผู้ชม เข้ามาแล้วคันนี้เราสตาร์ทตั้งแต่ตอนเริ่มรีวิวนะครับสังเกตได้เลยว่าเครื่องเงียบมากตั้งแต่ยืนอยู่ข้างนอกยันเข้ามาในตัวรถนะครับเครื่องเงียบจริงๆนะครับขออนุญาตเปิดแอร์นะครับ ก็ ภายในนะครับสิ่งแรกที่รู้สึกได้ในรถประเภท D segment อย่างนี้ก็คือ กว้างขวางมากนะครับยืดแข้งยืดขาได้สบายนะครับเอาเป็นว่าถ้าคนนั่งข้างๆอยากไขว่ห้างสบายนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบคู่หน้าเลยทรงสปอร์ตนะครับเป็นแบบว่า รองรับสรีระได้ดีมากนะครับโอบรับสรีระดี ตัวใหญ่กว่าผมก็นั่งได้ อันนี้ผมยังมีพื้นที่เหลือซ้ายขวานะครับให้นั่งได้อย่างสบายใจพวงมาลัยแบบ 3 ก้านมี Cruise Control Paddle Shift มีให้นะครับสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้ได้เลยนะครับบางคันจะมีให้ทั้ง Paddle Shift และ Tiptronic ที่เกียร์แต่คันนี้นะ Accord เขาจะมีที่ Paddle Shift อย่างเดียวนะครับหน้าจอแสดงผลนะครับก็จะเป็นแบบดิจิตอลหมดแล้วนะครับตัวนี้นะครับก็คันนี้ไมล์อยู่ที่ 160,000 กิโลนะครับถือว่าเป็นการใช้งานที่ปกติเนาะเฉลี่ยวิ่งต่อปีจะอยู่ที่ประมาณคันนี้รถปี 19 เนาะรถประมาณ 6 ปี 6 ปีวิ่งเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าโลนะครับถือเป็นการใช้งานที่ปกติมากนะครับแล้วก็อย่างที่ผมเกริ่นไปข้างต้นเนาะตัวนี้เราก็จะมีผลตรวจเป็นตัวอย่างนะครับ ที่จะวางไว้อยู่ที่หน้ารถทุกคันนะครับว่ามีผลตรวจเป็น inspection และคันนี้ได้เกรด A นะครับก็ยืนยันอย่างที่ขึ้น insert ไปเมื่อตอนแรกเนาะว่ามีใบตรวจให้นะครับเป็นตรวจเกรด A นะครับเราก็มีให้ที่ตัวรถเพื่อคุณผู้ชมเข้ามาดูกันที่โชว์รูมก็จะเห็นได้เลยว่าคันนี้ได้ตรวจเกรด A นะครับ อันนี้คร่าวๆพวงมาลัย multifunction เสร็จแล้วนะครับเบาะเรียบร้อยนะครับ Memory Seat มีให้ 2 ตำแหน่งนะครับกระจกออโต้ 2 บานนั่นเองนะครับในส่วนของหน้าจอแสดงผลตรงกลางคอนโซลตรงกลางเป็นขนาด 7 นิ้วนั่นเองนะครับรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และก็สั่งการด้วยเสียงแบบ Siri นั่นเองนะครับรองรับหมดเลยนะครับก็สามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้หมดเลยนะ USB นะครับวิทยุนะครับแอปพลิเคชันก็ดูได้เลยนี่ครับการเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ USB นะครับ ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของกล้องก็ชัดเจนมากอันนี้ผมเปิด LaneWatch ให้ดูนะครับอันนี้ประตูเราเปิดอยู่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ชัดแจ๋วมากเลยนะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวก็ขึ้นนะอันนี้ผมกดธรรมดาถ้าเปิดไฟเลี้ยวน้องก็ขึ้นเหมือนกัน นะครับถึงนั้นหรือจะไม่เปิดกดอย่างเดียวก็ได้ซึ่งอันเนี้ยมันสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าอยากจะให้ LaneWatch ปิดตอนเปิดไฟเลี้ยวอยากจะกดเองอย่างเดียวตอนดู อย่างเดียวก็ได้หรืออยากจะปิด LaneWatch ก็ได้เวลาเราเปิดไฟเลี้ยว ไม่ให้มันขึ้นก็ได้นะสามารถตั้งค่าได้เลยนะครับก็เข้าไปที่การตั้งค่าอะไรต่างๆได้เลยนะครับไปการตั้งค่าแล้วก็ไปที่กล้องนะครับ สมมุตินะท่านใดอยากต้องการนะนี่เราก็ไปที่โหมด LaneWatch แล้วก็แสดงพร้อมสัญญาณไฟเลี้ยวให้กดปิดนะครับอะไรแบบนี้สามารถตั้งค่าได้เลยนะเพราะมันอิสระเพราะบางท่านอาจจะไม่ชอบเวลาเปิดไฟเลี้ยวแล้วเปิดอะไรดูอยู่เปิด map อยู่ไม่ชอบก็ได้แต่ผมว่ามันแป๊บเดียวก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกตัดสินใจเอานะครับในส่วนของเครื่องปรับอากาศนั่นเองหรือระบบปรับอากาศจะเป็นแบบดิจิตอลและเป็น dual zone แยกซ้ายขวาเรียบร้อยนะครับคนทางซ้ายอยากจะได้ 25 องศาหรือ 19 องศาเลือกได้เลยนะครับก็จะเป็นแสดงผลดิจิตอลเป็นแอร์ทรงสปอร์ตสวยมากชอบมากเลยนะแอร์ทรงนี้มันดูดีดูดีมากและเท่มากนะครับ ตรงนี้จะเป็นอะไรตรงนี้จะเป็นในช่องของ USB แล้วก็เป็น power outlet ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีที่ช่องใส่โทรศัพท์ โอ้ ใส่ได้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะ หรือว่าเขารองรับแบบนอนอ๋อใส่แบบแนวตั้งนะแต่แบบว่ามันกว้างมากเลยเหมือนเผื่ออะไรสักอย่าง นะครับ ก็ใส่ได้ประมาณเครื่องหนึ่งแบบพื้นที่เหลือๆนะครับ ก็มีช่องเก็บของให้แล้วก็สามารถปิดไปได้นะครับเวลาไม่ใช้งานเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะครับทำให้การขับขี่แล้วก็ขุมพลังรองรับกับระบบเครื่อง 1,500 เทอร์โบของเขาเนาะทำให้การขับขี่เขาค่อนข้าง smooth และนุ่มนวลและก็ทำการขับเคลื่อนได้ดีมากนะครับ Econ Mode Sport Mode ครบครันนะครับอยากประหยัดกด Econ ได้เลยถ้าอยากได้ความรุนแรงเร้าใจกดโหมด Sport แล้วขับเคลื่อนไปได้เลยระบบเบรกเป็นเบรกมือไฟฟ้าและ auto brake hold นะครับในช่วงของเวลาเราติดไฟแดงกดเบรกโฮเหยียบเบรกกดเบรกโฮแล้วปล่อยเบรกได้เลยนะครับก็จะได้ไม่ต้องเมื่อยจะได้พักเท้าได้นั่นเองนะครับ ช่องเก็บของเขาทำมาให้เยอะนะ ที่พักแขน แล้วก็ช่องเก็บของตรงนี้ก็คือมีถาดอันนี้เผื่อวางกุญแจหรืออะไรเพิ่มเติมเนาะเราก็สามารถที่จะวางไว้ได้เลยนะครับตรงนี้แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะพกอยู่กับตัวเพราะว่าเขาเป็นกุญแจแบบ keyless นะครับซึ่งสามารถสตาร์ทและอุ่นเครื่องหรือเปิดแอร์รอเราได้เลย นั่นเองนะครับตัวนี้ก็คือรองรับในระบบหลายๆอย่างนะครับนี่ก็คือ Accord ในราคาที่คุ้มค่าสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังอยากได้รถสักคันและในงบประมาณสัก 700,000 กลางๆอยากได้รถสักคัน คันนี้ผมขอมอบเป็นตัวเลือกให้คุณผู้ชมละกันนะครับว่าอยากได้รถแบบไหนนะครับเพราะว่าถ้าอยากได้รถเก๋งซีดานก็ได้หรือถ้าอยากได้รถครอบครัว Regent Home Car เราก็มีในงบประมาณนี้เยอะมากสามารถติดต่อเข้าได้เลยนะ ดูด้านนี้กันนิดนึงคอนโซลเป็นลายไม้นะครับสวย ดู modern ดูทันสมัยดูเรียบหรูดูดีมากนะแอร์ก็เย็นฉ่ำมากเลยนะครับอันนี้ผมบอกได้เลยว่าผมปรับแรงแอร์อยู่ที่ระดับ4นะระดับ5ระดับ6ระดับ7ก็ฟังจากเสียงเอาแล้วกันนะคุณผู้ชมว่าเขาได้ลมแอร์ที่เย็นฉ่ำมากนี่นะตัวนี้ สวยมากนะครับ แต่ก็เบาแอร์ลงนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราหมดยังว่ากันถลายมีด้วยนะครับแล้วก็พวกด้านนี้ก็คือ กระจกแต่งหน้า มีให้2ฝั่งนะครับก็ไม่ต้องแย่งกันคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับคุณผู้ชายอยากขับแล้วก็จะมีกระจกแต่งหน้าให้ฝั่งคนขับอย่างเดียวก็จะแปลกนะครับคุณผู้หญิงนั่งด้านข้างก็มีกระจกแต่งหน้าให้นะครับแล้วก็ระบบแอร์แบ็กมีให้เยอะมาก1 2 3 4มีเสา A อีก2เสา C ด้านหลังก็มีอีก2นะครับที่เบาะก็มีอีก มีที่เบาะก็มีอีกคู่หนึ่ง เยอะนะระบบแอร์แบ็กเรียกได้ว่าระบบความปลอดภัยเยอะมากนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันคุณผู้ชมด้านหน้าว่ากว้างแล้วไปดูด้านหลังกันว่ากว้างขนาดไหน คันนี้นะผมบอกได้เลย ว่า รถมันดีจริง Accord ใครอยากได้รถไปใช้แล้วเลือกไม่ได้ระหว่าง Accord Camry มาดูดีเจนเลยคุณผู้ชมเรารีวิวให้แบบจัดเต็มนะครับ กันแสงย้อนนิดนึงคุณผู้ชม กว้างมาก ปกติไฟตรงเขาจะอยู่ห้องตรงกลางอะเนาะ เขาจะอยู่ตรงกลางถ้าเป็นแคมรี่จะอยู่ตรงนี้ Accord เขาไปให้อยู่ตรงนี้ แยกกันนะเพิ่มความเป็นส่วนตัวไฟส่องอ่านหนังสือเนาะคุณผู้ชมแล้วก็แอร์ด้านหลัง เย็นมาก นี่ปรับตามความแรงของคันของด้านหน้าเนาะถ้าด้านหลังด้านหน้าเขาปรับแรงขึ้นก็จะหยิบแรงขึ้นตามนะครับตัวนี้ก็คือเบาะด้านหลังกว้างมากคนนั่งด้านหลังไขว่ห้างได้สบายๆนะครับผมสูง 174 นั่งด้านหน้าด้านหลังบอกเลยไม่อึดอัดเลยสักนิดนะครับอ่ะ ที่พักแขนพร้อมกับที่วางแก้ว2ตำแหน่งนะครับจะ บักบักจะซอนซอนจะพันไทยโอ้ยอันนี้ผู้ชื่อเต็ม จะไทยจะซอนจะบักได้เลยนะขนาดแก้ววางได้ปกติเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะล้วงได้อันนี้อาจในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับก็สามารถล้วงแขนเข้าไปหยิบของด้านหลังได้แต่ก็ต้องเป็นชิ้นเล็กนิดนึงนะเพราะว่าช่องเขาจะประมาณ2ฝ่ามือได้นะครับในการเอาหยิบออกมาเนาะ มันก็ สะดวกสบายในระดับหนึ่งนะครับเผื่อเราเอาของสำคัญสำคัญวางไว้ใกล้ๆเราจะได้ล้วงหยิบได้นะเผื่อฝนตกไม่อยากออกไปข้างนอกก็สามารถที่จะล้วงเก็บของในนี้ได้และติดตั้ง ISOFIX Car Seat ได้ทั้ง2ตำแหน่งนะทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา นะครับระบบถุงลมอย่างที่ผมบอกว่าเขามีให้ที่เสา C 2ตำแหน่งนั่นเองนะครับเสาซ้ายเสาขวาเลยนะครับ นั่งสบายมาก จะซื้อให้เป็นของขวัญตัวเองแล้วให้ญาติผู้ใหญ่นั่งพ่อแม่นั่งด้านหลังบอกเลยว่าพวกท่านไม่เมื่อย นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันว่าจะเป็นยังไงนะครับมาดูในส่วนของห้องเครื่องนะอันนี้คือเปิดฝาท้ายให้เลยนะฮะเปิดฝาหน้าอันนี้เปิดฝาหน้าให้เลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ฝาหน้าเขาจะมีโช้คไม่ต้องมาหยิบคำตามสไตล์รถหรูนะ อ่ะห้องเครื่อง เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ VTEC Turbo 1.5 ลิตรนะครับ4สูบเครื่องยนต์ Earth Dream นะครับตัวนี้ ABS มีมาร์คสีโรงงานอยู่ครบนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นะสำหรับใครที่กำลังสนใจนะสามารถพาช่างเข้าไปดูรถได้อย่างนี้ได้เลยเปิดดูได้อย่างนี้เลยคุณผู้ชมนะครับสังเกตตรงฝั่ง ถ้าเป็นฝั่งซ้ายมือของคุณผู้ชมนะครับขวามือของตัวรถนะครับก็จะมีในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงอยู่ด้านในนะครับน็อตตัวค้ำโช้คไม่เคยถอดนะครับฝาโช้คฝากระโปรงด้านในนะครับเราจะดูน็อตตัวในเป็นหลักนะครับว่าไม่ได้มีการถอดนะครับส่วนน็อตฝากระโปรงนี้ก็ไม่ได้มีการถอดแงะแกะไขเช่นกันนะครับเบาโช้คนู่นนี่นั่นนะครับคานด้านหน้านะครับหัวน็อตเดิมทุกอย่างเดิมหมด นะครับตัวนี้ เดิมสะอาดสวยเก็บงานให้หมดแล้วนะครับ ถัดไปดูฝั่งนี้ไปเรื่อยๆคุณผู้ชมนะครับน็อตเดิมนะคานเดิมตรงนี้ไม่มีแตกนะน็อตก็ยังอยู่นะครับ หัวน็อตตรงกระโปรงด้านในนะครับก็ สวยคมนะครับไม่มีการแงะแกะไข ฝากระโปรงด้านบนนะครับฉนวนกันความร้อน สวย ไม่มีคราบขี้เกลือไม่มีอะไรเลยนะ คันนี้พร้อมใช้มากๆนะครับคุณผู้ชม พร้อมกับตัวบาร์โค้ด Honda ถ้าฝากระโปรงเดิมของ Honda จะต้องมีบาร์โค้ดและมอกอยู่นะครับ ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่จะมาติดใหม่เพิ่มเติมได้เนาะเขาก็จะมีซึ่งทางเรามีให้หมดเพราะรถเราเดิมแท้ทุกคันนะครับเนี่ยสติ๊กเกอร์บาร์โค้ดและมอกอยู่ตรงนี้หมดนะครับเห็นได้เลยชัดเจนนะครับว่ารถคันนี้สวยเดิมแท้ขนาดไหนนะครับสามารถมาดูรถที่ Regent Home Car ของเราได้เลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับบอกได้เลยเดือน 6 นะครับก็ นะครับวันที่ 6 เดือน 6 นี้นะครับโปรโมชั่นถ้าใครจองและออกรถภายในวันที่ 6 ถึง 16 นะครับรับไปเลยนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 6 ครั้งนะครับและโปรโมชั่นเด็ดๆเพิ่มเติมมากมายพูดคุยกันหลังบ้านได้เลยครับช่องทางการติดต่อเด้งขึ้นมาอยู่ตลอดแล้วนะครับถ้าใครสนใจนะ Honda Accord 1.5 Turbo EL นะครับอย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อตอนต้นคลิปเนาะว่าสามารถทำยอดผ่อน 9,000 ได้นะครับง่ายๆ คุณผู้ชม คันนี้ราคา 759,000 ปกติถ้าเป็น Accord นะครับราคาน้องไม่เคยอยู่ราคา 75 น้องจะต้อง 7 ปลายๆถ้าดาว 300,000 ยังไงก็ยังผ่อน 9,000 ไม่ได้นะครับแต่คันนี้สามารถทำได้แล้วราคา 759,000 ดาว 300,000 ผ่อน 9,000 ได้เลยตลอดสัญญาคุณผู้ชมนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยที่ช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่นะครับ @YT Legend ได้เลย หรือจะโทรเบอร์ 10 หลักก็ได้ 089-458-8661 ครับ Regent Home Car รถมือ 2 ราชพฤกษ์ตลิ่งชันนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ บอกว่ามาจากไลฟ์โซนหรือว่ามาจาก YouTube สามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นเด็ดๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันเกียร์เครื่องยนต์นะครับให้เลยสูงสุด 2 ปีนะครับ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน 1 ปีเต็มให้เลยไม่มีเงื่อนไขนะครับ สนใจสามารถติดต่อเข้ามา test drive ขับทดลอง หรือ ดูบริการส่งรถต่างๆ ได้ที่โชว์รูมได้เลยนะครับติดต่อน้องแอดมินได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จุใจไปแล้วนะ ผมว่าผมรีวิว คันนี้เยอะมากนะครับ ถ้าสนใจอยากจะดูสามารถวิดีโอคอลได้ แจ้งมาได้เลยบอกอยากให้ผมพาวิดีโอคอลผมมาพาไปดูวิดีโอคอลเพิ่มเติมกับรถคันนี้ได้เลย ถ้าคุณสนใจ คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางเรา คอมเมนต์มาว่าอยากดู คันไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์แล้วบอกกับเราได้เลยนะครับ Regent Home Car ดีให้บริการเดี๋ยววันนี้ต้องไปก่อนนะครับถ้าฟรีดาวน์ลืมไป ถ้าฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 12,000ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 12,000ถ้าเป็นฟรีดาวน์แต่ถ้าอยากผ่อน 9,000 ดาวน์ 300,000ให้ผมหน่อยนะครับเดี๋ยวเราคุยกันนะครับถ้าใครสนใจคันนี้คุ้มมากสนใจติดต่อได้เลย วันนี้ผมไนท์ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ